สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวย สวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม กสิมาตามแนวทางรัฐบาลไทยเลขไทยของปู่07สูตรทำเงินเนาะพี่น้องเนาะ ปู่07สูตรทำเงิน งวดวันที่1 งวดวันที่1ธันวา2568ได้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่1 เลขในตาราง8เลขในตาราง8 8 9 0 9 0 3 4 5 3 4 5 เลขในตาราง เลขวิน วิ่งบนล่าง 5 ตัวเดียว วิ่งบนล่าง 5 ตัวเดียว 83 93 03 84 94 04 85 95 05 เก้าคู่เก้าหางกะยาได้อพี่น้องเด้อ เก้าคู่เก้าหางกะยา เดี๋ยวปู่สิตัดให้เบิ่งบัดนี้ บ่แม่นปู่เพชรเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ 07 93 ก็ตัด 93 คืองามอยู่ 93 โอ้ 03 ก็ตัดบัดนี้ 03 ก็ตัด นี่ 84 ยังสมควรตัดนี่ เลขมายากนี่ 84 94 ก็ตัด 95 ก็ตัด เบิ่งดูเลขพี่น้อง เลขหลายๆ เอ้า 40 ก็ตัดตัวนี้ นี่ พี่น้องมาเบิ่งเหลือจักคู่บัดนี้ 83 นี่ บาดนี้ เลขเก้าคู่เหลือสามคู่ คือบ่เขียนแต่ตัวเน้น เอฟซี ไปที่ว่า คือบ่เขียนแต่ตัวปู่เน้นไปที่ว่าเด้ เขียนให้เบิ่งเพื่อพี่น้องมักนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเลขปู่ 07 นี่ ฉายาเพิ่นกับปู่สายตัดอยู่แล้วเนาะ ส่วนมากตัดตัวใดมันสิมาตัวนั้นนะ ก็เลยเขียนชุดเต็มให้พี่น้องเฮาเบิ่งอะนะ เพราะว่าปู่ก็เขียนมาตามนี้ มาเบิ่งตัวปู่เน้นมานี่ 83 ยังเป็นตัวรองเด้อ 83 เป็นตัวระวังเด้อหั่นนะ ปู่ก็ยังนั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตัวปู่เน้นเห็นบ่ นี่ ตัวอัน 83 นี่ 83 นี่ระวังเด้อพี่น้องเด้อนี่ เลขเก้าคู่เหลือสามคู่ ตัว 83 นี่ก็ เมื่อวันที่ 1 ธันวา 2568 ปู่ 07 สูตรทำเงิน เลขวินเลขในตารางนี่ 890 345 บนล่างวิ่ง 5 ตัวเดียว จับคู่นี่ก็คือ เอาแต่ตัวเหลือเนาะพี่น้องเนาะ ตัวตัดนี่ฮู้จักอยู่แล้ว 83 85 แล้วก็ 05 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวเน้นเน้นติด 5 85 05 เพราะว่าเลขวิ่งปู่ให้ 5 83 นี่เป็นตัวรอง ระวังเด้อ 83 พี่น้องเอ้ย 83 38 นี่ระวังให้ดีๆ บ่แน่เด้ มาได้คือกัน เพราะว่ามันออก 37 เลขล่าง เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่กันนะ บ่มักเฮาก็ผ่าน กราบขอบพระคุณปู่ 07 หลายๆ เอาโชคหมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม